สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้นะครับทำจะทำเรื่องการให้ ปุ๋ย สำหรับมะละกอนะครับ แต่ละช่วงแต่ละอายุนะครับ ว่าใช้สูตรใดบ้างนะครับ ของผมนะครับ แบ่งเป็นปุ๋ยเป็นสองช่วงนะครับ ช่วง หนึ่งถึงห้า เดือนนะครับ แล้วก็ช่วง ห้า เดือนขึ้นไปถึงเก็บผลผลิตจนหมดคอนะครับ ช่วงแรกนะครับ หนึ่งถึงห้า เดือนเนี่ยผมใช้สูตร สิบห้า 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 นะครับ ยี่ห้อใดก็ได้นะครับ สิบห้า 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 หรือ สิบหก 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 นะครับ ใช้ตั้งแต่ปลูก แรกๆ หนึ่ง เดือนถึง ห้า เดือนเลยนะครับ ใช้ แล้วแต่ตามอายุเล็กๆเราก็ใช้นิดเดียวนะครับ พอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดือนขึ้นมาเราก็ใช้เยอะหน่อยนะครับ ผมจะใช้ สูตรนี้นะครับ แล้วก็สลับกับ สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ อีก หนึ่งตัวนะครับ พอเข้าเดือนที่หกนะครับ คือ ห้า เดือนกับ หนึ่งวันขึ้นไปผมก็จะใช้สูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า นะครับ ยันเก็บผลผลิตเลยนะครับ ที่สวนนะครับ ใช้สองสูตรนะครับ เพื่อนๆ หรือสวนท่านใดนะครับ ที่ใช้สูตรดีอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องจำเป็นต้องมาใช้ตามผมก็ได้นะครับ อันนี้เรามาแบ่งปันความรู้กันนะครับ คือเราใช้จริงๆนะครับ เราไม่ได้มาเมคหรือว่า อะไรนะครับ ส่วนกำแพงเพชรนะครับ ผมใช้สูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า เนี่ยเป็นของท็อปวันนะครับ ร้านประจำของผมก็จะเป็นร้าน สุรินทร์การเกษตรนะครับ อยู่ที่ ตำบลหินดาดอำเภอปางศิลาทองนะครับ กำแพงเพชรนะครับ ลองไปหาดูได้นะครับ ตาท็อปวันนะครับ ส่วน สิบห้า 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 หรือ สิบหก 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 หรือ สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ ก็ตาม ที่ท่านหาได้เลยนะครับนะฮะตัวนี้นะฮะตัวนี้อายุ ถือว่า เห็นหน้าผมเนี่ยถือว่าเตี้ยนะครับเตี้ยมากนะฮะ ต้นนี้อายุ จะเข้าเท่าไหร่เนี่ยเจ็ดเดือนหกเจ็ดเดือนแล้วครับตัวนี้นะฮะเห็นไหม อันนี้ผมใช้สูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า นะครับต้นนี้นะครับ นะฮะ สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า นับนับไปก็จะ อ่าเป็นร้อยลูกเลยครับมันก็ยังต่อคออยู่นะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมมันก็ยังต่อคออยู่เลย ยิ่งความชื้นนะครับยิ่งความชื้น ผิวดินมีนะครับ ยอดดอกก็ออกเรื่อยๆนะครับแล้วก็ปุ๋ยแล้วก็ให้ ให้ให้เพียงพอหน่อยนะครับเพราะว่ามะละกอใช้ปุ๋ยที่เยอะมากนะครับส่วนน้ำนะครับน้ำเราก็ ให้ทุกวันหรือวันเว้นวันนะครับนะฮะ นะส่วนต้นนี้นะครับต้นนี้ อายุยังไม่ถึง ห้าเดือนหรือหกเดือนนะครับผมใช้สูตร ตอนนี้ผมใช้สูตรที่สิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับสลับกับสิบห้า ศูนย์ ศูนย์นะครับทุกสิบวันนะครับต้นนี้นะครับเห็นไหม ลูกมันยังไม่ใหญ่แล้วก็ใช้สูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าไปนะครับ ผมไม่ใช้สูตรแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับ แล้วก็ไม่ใช้สูตรสิบสาม สิบสาม สิบเอ็ดนะครับผมใช้สองสูตรนะครับเห็นไหมครับมีแต่ A นะครับ แต่งลูกด้วยนะครับแล้วก็ปุ๋ยให้ถึงด้วยนะครับ นะฮะแล้วก็ต้องการปุ๋ยที่เยอะพอสมควรนะครับเห็นไหมฮะ นี่ถือว่าดกครับดูดูนะดกนะครับดกโน่นนะฮะดูผมยืนนะครับ ผมสูงร้อยเจ็ดสิบนะครับ เป็นไงแล้วก็เลยไปเนี่ย ดูนะ นะ ก็ พอสมควรนะครับดกดกดกมากนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิว อย่าลืมนะครับเพื่อน ลองลองดูคลิปวิดีโอหลายๆสวนดูแล้วก็ค่อยๆมาปรับใช้นะครับนะเราค่อยๆมาปรับใช้ว่า มันสมควรใช้สูตร อะไรนะครับ ตอนนี้น้ำนะครับน้ำจะให้ขาดนะครับแล้วก็ดูลายแดงด้วยนะครับโอเคครับ